ในทุกปีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะพระราชทานบัตรอวยพรแก่ประชาชนชาวไทยสำหรับปีพุทธศักราช 2559 นี้ด้านหน้าของบัตรอวยพรพระราชทานมีพระนามาภิไธยมวก.ภายใต้พระอนุราชมงกุฎและตราจักรีอยู่ภายในกรอบวงรีสองชั้นชั้นนอกเป็นสีเขียวอ่อนชั้นในเป็นสีเขียวเข้มทางด้านซ้ายด้านขวาและด้านล่างของกรอบเป็นรูปกลีบดอกไม้ส่วนพื้นด้านล่างของบัตรอวยพรพระราชทานเป็นภาพวาดเนินเขาและต้นไม้ ด้านในของบัตรอวยพรพระราชทานทางด้านซ้ายเป็นพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ส่วนด้านขวามีข้อความภาษาอังกฤษว่า Season's Greetings Best Wishes for a very happy and healthy New Year 2016 พร้อมทรงลงพระนามาภิไธยและเลข 904 ถัดลงมามีข้อความภาษาอังกฤษว่า From His Royal Highness the Crown Prince of Thailand และที่พื้นด้านล่างของบัตรอวยพรพระราชทานเป็นภาพวาดเนินเขาและต้นไม้เช่นกัน